ก็อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ พวกผมนะครับ เป็นกลุ่มที่ 4 นะครับ ได้หัวข้อนะครับ จอดรถให้เป็นระเบียบนะครับ หน้าตึกคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ก็นี่จุดต่างๆนะครับ ที่พวกผมได้ถ่ายไว้ก่อนที่จะทำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับ หลังนะครับ ที่พวกเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ที่หน้าตึกคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ก็นะครับ ก็นี่ก็เป็นรูปก่อนที่จะทำนะครับ มีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน แล้วก็มีช่องนะครับ ช่องการจอดรถฝั่งมุสลิมีนแล้วก็มุสลิมะครับ ส่วนเดี๋ยวเราไปดูนะครับ หลังจากทำเสร็จนะครับ ก็นี่หลังจากที่พวกเราทาสีเสร็จนะครับ แล้วก็ตีช่องนะครับ จอดรถฝั่งมุสลิมีนเสร็จ ส่วนนี้ฝั่งก็ฝั่งมุสลิมีนนะครับ ส่วนนี้ฝั่งมุสลิมีนเหมือนกันนะครับ ช่องจอดรถนะครับ ก็ส่วนนี้เป็นฝั่งมุสลิมะนะครับ แล้วก็นี่ก็คือฝั่งมุสลิมะหน้าตึกคณะนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพรวมทั้ง 3 จุดนะครับ ที่พวกเราทำเสร็จนะครับ ก็นี่ก็ฝั่งมุสลิมะครับ ก็อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์